Civic FC ไมล์น้อยสภาพป้ายแดงต้องคันนี้เลยนะฮะ 1.8 รุ่น EL ได้รถปี 2021 เลขไมล์เพียงแค่ 50,000 โลนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยผ่อนอยู่ที่ 15,000 ไมล์ 50,000 รถหน่วยงานนะครับ มือเดียวจากป้ายแดงสวยขนาดไหนมาดูในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ Honda นะครับ อยู่กับผมเต้เพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายนะครับ วันนี้เราอยู่กับตัว Honda Civic FC นะครับ เป็นคันที่เรียกได้ว่าไมล์น้อยที่สุดที่ผมมีตอนนี้สำหรับใครที่มองหา Honda Civic FC อยากได้ไมล์น้อย อยากได้สภาพแบบน้องๆป้ายแดงเนี่ย คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เพราะว่าเลขไมล์ของเขาเนี่ยเพียงแค่ 59,000 โลเท่านั้นนะครับ กับราคาค่าตัว 629,000 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 10,500 บาทนะครับ รายได้ 21,000 ขึ้นไป สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับ คันนี้เป็นตัว FC ตัว Minor Change ตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมนะครับ แล้วก็ได้รถปี 2021 ด้วย คันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับ รถหน่วยงานรถจากบริษัทไทโอลิกนั่นเองนะครับ ก็ใช้น้อยสภาพดีนะครับ บอดี้เดิมสวยทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านใน เดี๋ยวผมพาวนดูรอบคันสักหนึ่งรอบก่อนนะครับ ตัวรถเนี่ยมาเป็นบอดี้สีบรอนซ์เงินนะครับ เดี๋ยววนให้ดูก่อน <coughs> เลขไมล์ 59,000 โลนะครับ ไมล์น้อยมาก แล้วก็ความเอี่ยมเนี่ยผมให้ 98% เลยสำหรับคันนี้นะ แทบไม่ได้เก็บงานอะไรเลยนะครับ มาสวยด้านนอกด้านในเอี่ยมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพาดูรายละเอียดโครงสร้างทั้งหมดด้วยสำหรับรถคันนี้นะครับ นี่ นะฮะ พวงมาลัยเนี่ยเนียนมากนะครับ ไมล์แค่ 50,000 โล สำหรับตัว Honda Civic FC ตอนนี้ผมมีหลายสีเลยนะครับ ใครที่มองหาสีไหนอยู่ลองทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีขาวนะครับ แล้วก็สีบรอนซ์ตอนนี้ผมมีครบทุกสีเลย แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากได้ไมล์น้อย อยากได้สภาพแบบน้องๆป้ายแดงเนี่ยต้องคันนี้นะฮะ คันนี้เหมือนป้ายแดงเลยสภาพไม่ต่างนะครับ เดี๋ยวมาดู detail รายละเอียดสักนิดนึงดีกว่าสำหรับคันนี้นะครับ 1.8 รุ่น EL ไฟหน้าเนี่ยมาเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ไฟ daylight มีมาเรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ จะมีเส้นโครเมียมตัดที่ไฟตัดหมอกด้านหน้าแบบนี้นะครับ เดิมสวยนะครับ แล้วก็ผิวพรรณ ด้านหน้า มีรอยหินกระเทาะนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานเพิ่มเติมให้ อยากให้ดูผิวพรรณก่อนว่าสวยเดิมนะครับ คันนี้ยังไม่ได้เก็บสีอะไรมาเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเดิม ตัวล้อนะครับ ล้อแม็กจะมาเป็นล้อสีเทาสำหรับตัว EL นะครับ นี่ล้อสีเทาแบบนี้ ยางรัดมาเป็นดันลอปนะครับ ปี 2023 แล้วก็จะได้ดิสเบรก4ล้อนะครับ ในส่วนของซุ้มล้อสวยเดิมเหมือนกัน ซุ้มล้อเดิมนะครับโช้คสปริงเดิมแล้วก็ด้านในตรงนี้กิ๊บล็อกต่างๆไม่มีแตกหักนะครับสำหรับคันนี้มาเป็นตัวรุ่น 1.8 EL นะครับจะมาพร้อมกับตัว Honda Lane Watch จะมีกล้องในมุมอับนะครับที่กระจกมองข้างด้านซ้ายเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในตัวรถด้วยนะครับว่าใช้งานแบบไหนนะฮะตัวกระจกต่างๆคันนี้รอบคันมาเป็นกระจก part เดิมจากโรงงานนะครับเป็นกระจก Honda แบบนี้แล้วก็คันนี้ติดฟิล์ม 3M รอบคันมาแล้วพร้อมใช้เลยนะครับมือเปิดมาเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะครับด้านในสะอาดสวยเดิมใหม่เอี่ยมนะครับรอย mark สีต่างๆนี่ อยู่ครบเลยเห็นไหมฮะ รอย mark สี ครบ คันนี้อย่างที่ผมแจ้งถ้าเกิดใครมองหา FC ที่สภาพน้องๆป้ายแดงเนี่ย ตอบโจทย์แน่นอนคันนี้นะครับสมุดรับประกันสมุดคู่มือต่างๆมีให้ครบสำหรับคันนี้นะครับกุญแจครบ2ดอกแผงประตูมาเป็นสีดำนะครับแล้วก็วัสดุเนี่ยมาเป็นแบบบุนุ่มมานะครับแบบนี้ ด้านบนตรงนี้ก็นุ่มนะครับตัวเบาะจะได้เป็นเบาะไฟฟ้าเฉพาะคนขับนะครับสำหรับตัวรุ่น EL แล้วก็แผ่นเพจแท้เพจเดิมนะครับเครื่อง R18 กลอนประตูหัวน็อตประตูด้านหลัง ไม่มีร่องรอยการแกะการถอดนะครับ สวยมากคันนี้ แผงประตูด้านหลัง ไม่มีตำหนิเช่นกันนะครับแบบนี้เลย กลอนประตูเดิมนะครับแล้วก็นี่ รอยเม็ดอาร์คต่างๆโหเหนียวมากนะฮะเหนียวมากไม่ค่อยได้แกะคันนี้ใช้งานมาน้อย รอยคีบ robot นะฮะตรงนี้เดิมจากโรงงาน ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูล้อหลังสักนิดหนึ่งนะครับล้อหลังมาเป็น ดิสเบรกเหมือนกันนะครับได้ดิสเบรกมาทั้ง4ล้อแล้วก็ตัวล้อเนี่ยไม่มีรอยเบียดรอยขูดเลยนะครับสภาพสวยมากนะครับได้แม็กขอบ16แล้วก็ช่วงล่างด้านหลังนะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับไม่มีร่องรอยของเหลวไหลเยิ้มนะด้านหลัง สำหรับไฟท้ายนะครับมาเป็นแบบตัว C นะดีไซน์แบบนี้เป็นแบบ LED Light Guide นะฮะสำหรับไฟท้ายแล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังติดเพิ่มเติมมาให้2ตำแหน่งมาพร้อมกับกล้องถอยหลังแล้วก็หน้าจอทัชสกรีนเดิมโรงงานนะครับ ช่องเก็บสัมภาระ ประมาณนี้ คานด้านหลัง สวยเดิมนะครับรับประกันโครงสร้างให้นะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับแล้วก็เรื่องของดอกเบี้ยตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าใครที่อยากผ่อนระยะสั้นผ่อน3ปี4ปีผมมีดอกเบี้ยเริ่มต้นนะ 1.29 คุณผู้ชมนะฮะดอกเบี้ย 1.29 สำหรับรถมือ2ถือว่าถูกมากๆนะครับใครอยากได้ดอกเบี้ยเรทพิเศษเนี่ยลองทักมาพูดคุยกันก่อนได้นะครับ สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็สะอาดนะตรงนี้มีที่พักแขนพักศอกมาให้ เบาะหนังสีดำนะครับ เดินได้มาเป็นสีขาวนะครับ stitching ต่างๆไม่มีปีแตกขาดเลยความสะอาดผมให้เต็มร้อยเลยนะสำหรับคันนี้ ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านในก็มาเป็นเบาะหนังทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านในฝั่งคนขับสักนิดหนึ่ง แผงประตูฝั่งคนขับนะครับ ก็จะได้ตัว กระจกนะครับ ไฟฟ้า 4 บาน ออโต้คู่หน้า พับกระจกมองข้างไฟฟ้า ปรับเลนไฟฟ้านะครับ แล้วก็ ฝั่งเสาบีตรงนี้กลอนประตูเดิม สติกเกอร์มอกสติกเกอร์ลมยาง แล้วก็เบาะไฟฟ้านะครับ ปุ่ม Start มีให้ อึ๊บ นี่นะครับ ปุ่ม Engine Start แล้วก็กุญแจหน้าตามาเป็นแบบนี้นะครับ Smart Keyless ติดเครื่องก่อนอึ๊บ ไมล์น้อยจริงๆ คันนี้นะฮะ เลขไมล์59,000 โล นะครับ ไมล์น้อยมาก ภายในเนี่ยยังเป็นกลิ่นแบบกลิ่นใหม่ป้ายแดงอยู่เลยนะครับ ดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์นะครับ ก็จะมาเป็นหน้าจอแบบ LED แบบนี้ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวผมถอยเบาะนิดนึง พวงมาลัยดีไซน์มาเป็นแบบ 3 ก้านนะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยใหม่มากนะครับ ไม่มีความมันไม่มีลอกล่อนนะครับพวงมาลัยเหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับ feeling ในการจับเนี่ยยังใหม่อยู่นะครับพวงมาลัยจะมาเป็นแบบ multifunction นะครับ มีตัว cruise control มาให้ใช้งาน แล้วก็จะมีเป็นแบบ multiplay เนาะด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ในส่วนของไฟหน้ากับที่ปัดน้ำฝนเนี่ยมาเป็นแบบอัตโนมัติเรียบร้อยนะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยวซ้าย ก็จะมี Honda Lane Watch ทำงานนะที่ตัวหน้าจอกลางนะครับ ก็จะเป็นช่วยมองในมุมอับนั่นเองนะครับ หน้าจอเป็นระบบสัมผัสนะครับ แท้เดิมโรงงาน มาพร้อมกับกล้องถอย ปรับมุมมองได้ 3 ระดับแบบนี้นะครับนี่หน้าจอ ตัวแอร์มาเป็นแอร์แบบออโต้นะครับ ตรงนี้แอร์ออโต้นะ อุณหภูมิก็จะเป็นอุณหภูมิรวมนะครับ ปรับแยกซ้ายขวาไม่ได้ จะบอกอยู่ตรงนี้นะ อุณหภูมินะครับ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ เกียร์อัตโนมัติเบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮแล้วก็พักแขนพักศอก หุ้มหนังมาแบบนี้ นะครับ ไม่มี ร่องรอยฉีกขาดนะครับ ค่อนข้างสวยเดิม ประมาณนี้เนาะสำหรับด้านในก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาดูในส่วนของห้องเครื่องนิดนึงดีกว่านะครับ ใครที่อยากได้ไมล์น้อย อยากได้สภาพแบบน้องๆ ป้ายแดงมาคันนี้เลยจบแน่นอนนะครับสำหรับตัว Honda Civic FC 1.8 EL นะครับ ได้รถปี 2021 และได้เลขไมล์อยู่ที่ 59,000 โลนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 15,000 ตลอดสัญญาด้วยนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาปรึกษาได้เบอร์ด้านล่างนะครับ จะโทรหรือแอดไลน์ก็ได้ที่ 081 656 3625 นะครับ อ่ะอึ๊บ หน้าตาเครื่องยนต์ R18 นะฮะประมาณนี้ สวยเนียนมากเลยคันนี้นะฮะไมล์แค่ 50,000 โล เบ้าโช้คเดิมนะครับ ฝาหน้าไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะ สวยเดิมแบบนี้นะครับ ก็รับประกันโครงสร้างให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีแน่นอนนะครับคันนี้ด้วยความที่ เลขไมล์เขาน้อยเนาะทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีอยู่แล้วนะครับ นอกจากที่ผมระบุให้ในหน้าสัญญาแล้วเนี่ยก็ยังมีบริษัทนอกนะครับ เข้ามาตรวจรถให้ 274 รายการตรวจฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ตรงนี้หลังจากตรวจแล้วเนี่ยส่งผลตรวจให้กับลูกค้าดูก่อนได้นะครับ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาก็ไม่เป็นไรนะ ผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับ ไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านแล้วก็ที่ทำงานเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับใครที่ มองหา Honda Civic FC ไมล์น้อยๆ สภาพป้ายแดงสักคันหนึ่งเนี่ย มาดูคันนี้ก่อนได้เลยนะครับ 1.8 EL ปี 2021 ตัว Minor Change นะครับ 629,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 15,000 ใครสนใจฝากเบอร์ด้านล่างตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ